Nerd Review Eternals นะครับเป็นผลงานการกำกับของ
ครับ
Chloe Zhao นะฮะก็เป็นผู้กำกับที่เคยได้รับรางวัลออสการ์มาแล้วนะครับแต่โปรเจกต์
ใช่
Eternals เนี่ยก็ pitching ไปก่อนที่เธอได้รับออสการ์ดังนั้นเนี่ยก็เป็นความโชคดีนิดๆของทาง Marvel ที่ได้ขายผู้กำกับรางวัลออสการ์
อ่า ดิสนีย์ ได้ขายประวัติได้ขายโปรไฟล์หนึ่งแบบก็ดูสิโปสเตอร์หนัง MCU กี่เรื่องต่อกี่เรื่องไม่เคยมีอันไหนที่มีการ acclaim director winner อะไรอย่างเงี้ยเออบนโปสเตอร์อย่างเงี้ย
Chloe Zhao นะฮะได้รับรางวัลออสการ์จากภาพยนตร์เรื่อง Nomadland นะฮะแล้วก็อันนี้พูดก่อนเลยนะฮะว่าใครที่ไปดู
ครับ อืม
Eternals เนี่ยแล้วไม่เคยดู Nomadland เนี่ยมีสิทธิ์เซ็งได้
เดี๋ยวผมขอเติมอีกเรื่องนึงได้ไหม
<laughs>
The Rider
The Rider นะฮะ
เป็นผลงานก่อน Nomadland ดูปุ๊บก็ทำให้เห็นว่าโอเค คือตอน Nomadland เราก็เห็นสัญลักษณ์เห็น
โคอีเจาแหละ
signature ชัดอยู่นะ แต่พอดู The Rider มันก็ชัดขึ้นไปอีก
Eternals นะครับเป็นเรื่องราวของแก๊ง Eternals นะครับจากต่างดาวนะฮะ
อืม
ถูกส่งมายังโลกโดย Celestial นะฮะที่ชื่อว่า อาริเชม
อาลี
นะครับคุณนี่จำชื่ออาริแชมไม่ได้เหรอครับ
ชื่อมันนี่เพิ่งพูดไปในคลิปแต่เนี่ยถึงเวลานึกมันนึกยากไง
ครับผมก็อาริแชมก็ส่ง
เออ
Eternals มานะครับต้อง
ครับ
S ด้วยนะครับเพราะมีหลายคนส่งมาปราบดีเมียนที่อาละวาดอยู่บนโลกมนุษย์นะครับแล้วก็มีภารกิจบางอย่างนะในการที่ต้อง
อืม อืม
establish อารยธรรมของมนุษย์เนี่ยในช่วงแรกเริ่มนะฮะก็ย้อนกลับไปถึงช่วงเมโสโปเตเมียเลยทีเดียวนะฮะไทกริสยูเฟรติสนะฮะใครเรียนประวัติศาสตร์โลกก็จะเคยคุ้นๆกับอะไรแบบนี้มั่งอาริแชมก็ส่งเหล่า
อืม
Eternals มาครับมาปราบดีเมียนนะซึ่งก็เป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดๆนะฮะก็มีภารกิจที่ยังไม่จบสิ้นนะก็ทำให้เหล่า
อ่า อืม
Eternals เนี่ยต้องฝังตัวนะทำตัวเนียนๆไปกับโลกมนุษย์นะฮะเวลาก็ผ่านไปไม่นานนะก็เนียนๆเพลินๆนะ
อืม
7,000 ปีถุย <laughs> นานชิบหายเลย <laughs> นะฮะวันดีคืนดีนะฮะเกิดการกลับมาของดีเมียน
แป๊บหนึ่งคุณพูดดีเมียนเหรอ
เขาชื่ออะไรวะ
ดีเวียน
อ่ะเอาใหม่1 2 3ก็วันดีคืนดีนะฮะก็มีการกลับมาของ Deviants นะฮะก็เลยทำให้เหล่า Eternals ต้องกลับมารวมตัวอีกครั้งเพื่อที่จะค้นหาที่มาที่ไปของมันนะฮะแล้วก็ได้พบกับความจริงที่แสนสุดสะพรึงประมาณนี้นะฮะเรื่องย่อนะกว่าจะย่อจบนะฮะเหนื่อยชิบหายเลยนะ
อืม ครับ
<laughs> เอางี้ก่อนผมเนี่ย
อืม
ดูหนังของโคลอีจาวมาแล้ว
อืม
ก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นหนังของคนที่มี process ในการเติบโตผมคิดว่าคนที่เข้าไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้อาจจะต้องแบ่งใจไว้นิดนึงเพราะว่ามันเป็นหนัง
อืม
MCU ที่มีความเป็นโคลอีจาวสูงกว่าการเป็น MCU ถ้าเราดูใน track record หรือว่าประวัติเก่าๆของการทำหนังกับ MCU เนี่ยนะฮะผู้กำกับที่มีลายเซ็นชัดมากๆเนี่ยนะฮะบางคนก็เข้ามาแล้วก็ได้เอามือมาแตะในพื้นที่
ครับ
MCU แล้วก็จากไปนะ
อืมฮึ
บางคนได้เข้ามาแล้วก็ คุยคุยมานะร่างบทไปสักพักหนึ่งก็ตัดสินใจออกไปนะ
อืม
คำถามคือทำไมมันเกิดอย่างนั้นขึ้นนะเพราะว่า MCU เนี่ยมันเป็นโครงสร้างที่ค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับแข็งแรงในเชิงของทิศทาง
อืม
แข็งแรงในเชิงของการนำเสนอ ทุกครั้งที่เราเข้าไปดูหนัง MCU ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับคนไหนก็ตามเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเราได้หนังที่มันใกล้ๆกันประมาณหนึ่งจนกระทั่งเฟส4เนี่ยผมคิดว่ามันมีความเสียงแตกเบาๆ อย่าง Black Widow เนี่ยเอาจริงๆ คือนี่คือสูตร Marvel เลย ถือว่าสำหรับผม Black Widow เนี่ยไม่สนุก
อืม
เฉยๆมาก แต่ก็ถือว่าเป็นการ send off Scarlett ที่ดีในระดับหนึ่งนะฮะถ้ากลับมาใน
อืม
Eternals นะครับ ก็รู้สึกว่าการสแตมป์ลายเซ็นของ Chloe Zhao เนี่ย โอ้โห อันนี้จะ 80% Chloe Zhao เลย ซึ่งมันผิดปกติมาก
อืม
ถ้าผมจะเล่าว่า Eternals คืออะไร Eternals คือ Nomadland ที่มีซูเปอร์ฮีโร่เป็นตัวหลัก
อ่าฮะ
แค่นี้ <laughs> จริง มันคือเส้นเรื่องใกล้ๆเดิมเลย ทุกคนมีการเติบโตของตัวเอง มีปมที่ต้องสะสางของตัวเอง มีภาระหน้าที่ มีความคิดเป็นตัวของตัวเองแล้ว มันกลายเป็น character 10 character ที่มันสะท้อนมุมมองและตัวตนของการเป็นมนุษย์
อืม
ผ่านสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ มันเลยทำให้ภาพยนตร์มันฉายมาในมุมมองที่ค่อนข้างเย็นเหงา ตามสไตล์ของ landscape กว้างๆนะฮะ ต
อืมั
วละครแบบมีลมพัดไหวคิดมองหรืออะไรก็ตาม
อืม
แล้วก็Vanilla Sky
แสงธรรมชาติ
แสงแบบไอเนี้ย
อ่าฮะ
แสงพบเพอ่ะ
อ่าฮะ ใช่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 
ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่สวยงามนะ แล้วก็หลายซีนเนี่ยคุณมัน
อืม
Impact มากมัน Impactful มาก แล้วก็รู้สึกอบอุ่น
อืม
รู้สึกเศร้า รู้สึกไปกับตัวละคร ทั้งที่มันเป็นแค่สีภาพเลยก็ตาม พอมันเป็นแบบนี้เนี่ย มันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งเลยเกือบหลับ <laughs> อาจจะง่วงด้วยแหละแต่คือมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองอาจจะเริ่มจะถอดจิตออกไปแล้ว
อ่าฮะ
แต่ไม่น่าเชื่อไอ้ช่วงที่จะถอดจิตคือช่วงที่มันเล่นมุกกันงงไหม
มันเลยได้ดึงกลับมาได้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ช่วงที่มันเล่นมุกกันอะทำให้กูรู้สึกกูถอยตัวมา
เออ อ๋อ
คือเรารู้สึกว่าเราอยากจะ skip เรื่องอะเพราะเราอยากรู้ใน
อ่าฮะ
story บาง story ที่มันทำให้พล็อตมันไปข้างหน้าแต่เราไม่ได้อยากรู้เรื่องที่มันตลกมันมุกมันถูกใส่มาผิดที่ผิดทาง
อืม
อันนี้มีคนหนึ่งพูดแล้วเราก็พอไปดูในโรงเราก็รู้สึกว่าเราเห็นจริงๆ แล้วก็ไม่ใช่ผมคนเดียวคุณโดนัทก็มอง
อืม
ซีนที่ Impact สุดสำหรับผมนะคิงโก้เต้นไอ
บอลิวูดอะนะ
บอลิวูด
ตึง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 อะนะเออ
ถ้าคุณเห็นน่ะ ถ้าคุณสังเกตตอนที่ถอย
อ่าฮะ
scale back ออกมา
อ่าฮะ
ด้านนอกมันมืดตึบเลย ก็สไตล์สตูดิโอเนาะด้านที่มันเป็นแบบตอนเต้นหรือเป็นตอนดาราเนี่ยมันก็สว่างแบบทุกอย่างมันดูฝันมาก
อืม
Chloe Zhao เนี่ยเก่งมากในการทำให้บรรยากาศมันกลายเป็นความเจ็บปวดที่รอเขาอยู่ นั่นคือสิ่งที่เขาอยู่อ่ะเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่ในการเป็นนักแสดงบอลิวูดใช่ป่ะ แต่พอ
อืม
step out ออกมาจาก shadow แล้วหันไปนั่งแต่งหน้าและทำตัวเหมือนจะไม่อยากรับรู้อะไร เพราะว่าเอาจริงๆกิงโก้ไม่ใช่คนโง่
อืม อืม
ก็เห็นอยู่แล้วว่าถ้ามีไอ้สามตัวนี้มาอยู่รวมกัน
อืม อืม
คงไม่มีข่าวดีมาบอกกูหรอก พอมันคิดว่ามันจะมี something มันก็เลยแบบโอเคพร้อมฟังแล้ว มึงจะพูดว่าอะไรมา พอพูดว่า
อืม
ปุ๊บอ่ะคราวนี้จบเลย ก็อยากให้เห็นว่า
ครับ
Chloe Zhao เนี่ยเป็นคนที่เก่งจริง แล้วก็ทำหนังได้ดีจริง
อือฮึ
แต่ถามว่าอะไรที่ด้อยที่สุดก็คือเรื่องของ action scene กับเรื่องของมุกนี่แหละที่มันมาผิดที่ผิดทาง
อือฮึ
แล้วสุดท้ายเลยนะที่ผมไม่โอเคสุดเลยนะ
อืม อือฮึ
คือเรื่องเพลงประกอบ ผมว่าเพลงประกอบแม่ง drop ที่สุดจนผมรู้สึกว่ารำคาญ
เพลงประกอบนี่หมายถึงดนตรีหรือว่าเพลงที่เป็นตัวเพลงเลยอะไรอย่างงี้อือฮึ
overall เลย music composer อันเนี้ยอุตส่าห์ไปดึงคนที่ทำของ Iron Man มาทำ
ชื่อลามินอะไรสักอย่างอ่ะอือฮึ
ผมอันนี้ผมเสียใจจริง ผมรู้สึกว่ามาตรฐานที่คุณเคยทำไว้ใน Iron Man อ่ะ คุณทำกับอันนี้ไม่ได้ ผมเดานะว่าเป็นเพราะว่าคุณน่ะยังไม่ค่อยเข้าใจ
อือฮึ
dynamic ของหนัง Chloe Zhao คุณอาจจะคิดว่า dynamic ของหนังเรื่องนี้เป็น dynamic ของหนัง Marvel มันไม่ใช่ไง Chloe Zhao เป็นผู้กำกับที่ไม่ค่อยใช้ sound เพลง
อืม
ใช้ sound น้อยมาก ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ background music
อืม
บางๆ เพราะว่า Chloe Zhao ชอบใช้เสียงธรรมชาติ ข้อตกลงผมคือ Eternals เนี่ย ภาคเนี้ยทำได้โอเค ไม่ได้แย่ แต่มันเป็นเพราะ expectation ของคนที่เข้าไปดูหนังอ่ะ มันคาดหวัง คือเข้าใจว่าคนมันกินของเดิมๆมาตลอด
อืม
แล้วพอเห็นว่ามันแปะป้าย มันแค่เปลี่ยน อาจจะเปลี่ยน packaging เลยเงี้ย แล้วแปะป้ายว่า Marvel แม่งก็นึกว่าได้กินของเหมือนเดิม
ครับ
แต่ภาพสวยขึ้น พอเข้าไปเสร็จการว่าไอ้เหี้ยมึงเจอ list Chloe Zhao เข้าไปออกมาให้กดมะเขือเทศเน่ามาเลยนะฮะอันนี้ผมเข้าใจนี่เข้าใจ
อือฮึ
ผมเชียร์
ครับ
Chloe Zhao ทำภาคต่อผมคิดว่าน่าจะเห็นอะไรที่มันสนุกกว่านี้
อือฮึ ส่วนมุมของผมนะ ก็ตอนผม react ใช่ป่ะ เราก็ react ซะใหญ่โต แต่มันเป็น react ใหญ่โตแบบที่เรารู้สึกว่า โอ้โห การจะได้เห็นมิติของการเล่าเรื่องแบบ Nomadland อะแบบ Chloe Zhao ทำอะ
อืม
ในหนัง MCU อ่ะเฮ้ยมันเป็นอะไรที่มันแปลกสำหรับผมอ่ะแล้วผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากๆอ่ะแล้วอย่างที่บอกพอ pitch ไอเดียแล้วเควินไฟกีซื้อ ผมก็เท่ากับว่าผมก็รู้สึกว่าโอเค เท่ากับว่าเควินไฟกีก็คงอยากจะให้ใน phase ใหม่ phase ที่4เนี่ยมันมีทิศทางในการเล่าเรื่องที่มันแตกแขนงออกไปให้มันเหมือน multiverse นึกออกปะ
อืม อืมอืมอืม
คือถ้าเกิดสมมติว่าทรงของ phase 1 2 3เนี่ยมันจะมีทรงบางอย่างที่คล้ายๆกันกับสิ่งที่เป็นเหมือนกับเป็นภาพจำเป็นเอกลักษณ์เป็นลายเซ็นอะไรพวกเนี้ยที่เราเรียกกันอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นถ้าเกิดเราพูดตั้งแต่ก่อนเปิด
อืม
phase 4มาถ้าเกิดเราไม่นับกลุ่มซีรีส์นับกลุ่มซีรีส์มันก็สร้างความหลากหลายของมันอยู่แล้วนะอย่างชังชีเนี่ยก็ได้เห็นรูปแบบของการสร้างความแปลกใหม่ในแง่ของการเอาวิทยายุทธเอาพวกวิชาเกี่ยวกับกังฟูหรือการต่อสู้ที่มันดุเดือดโหดร้าย
เสน่ห์ Asian เออ
เสน่ห์ Asian เนี่ยเอามาใส่เอามาเติมแล้วมันเกิดมันเกิดมิติใหม่ๆว่ะแล้วมันก็น่าตื่นเต้นในระดับหนึ่งนะแต่พอมาเป็น Eternals เนี่ย Eternals มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกับว่าคุณดูหนังดราม่า emotion หนาๆตัวละครเหมือนกับว่าจะต้องมาแบบมี reaction ปฏิกิริยาต่อกันและกันในสถานการณ์ต่างๆฉากต่างๆและเน้นการพูดคุยสนทนาเพื่อเป็นการเปิดช่องเปิดประเด็นหรือบางทีก็นำพาไปสู่สิ่งที่หนังจากจะเล่าเรื่องอะไรอย่างนี้หรือมุมก็อาจจะไม่ได้เป็นการบอกเล่าเนื้อเรื่องแต่เป็นการบอกเล่าความคิดของตัวละครความรู้สึกของตัวละครว่าโอเคในแต่ละ
อืม
moment แต่ละช่วงเวลาที่เขาผ่านมาเนี่ยจากการที่อยู่ในโลกมานี่ 7,000 ปีเนี่ยเขาเจออะไรมาแล้วเขารู้สึกอะไรกับโลกนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้มันเกิดความน่าสนใจตรงที่ว่าถึงจุดหนึ่งถ้าเกิดตัวละครนี้จะต้องกอบกู้โลกในสถานการณ์ที่เขาต้องเจอ
อื
พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเขาปรับตัวกับโลกโลกนี้ได้ยังไง และขณะเดียวกันเขาเข้าใจโลกโลกนี้ได้ยังไงว่าทำไมเขาถึงต้อง save the world นี้เอาไว้ ซึ่งนี่แหละมันคือสิ่งที่ Chloe Zhao เขาหยอด detail พวกนี้เข้าไปแล้วผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดเราเอาความรู้สึกว่าการดูหนัง MCU ออกไปจากหัวก่อน ต้องบอกงี้ก่อน เอาจริงผมว่าในแง่ดีของการที่เราเห็นเสียงวิจารณ์ที่ไม่ค่อยดีจากนักวิจารณ์เนี่ยมันอาจจะมีส่วนช่วยสำหรับบางคนนะ อย่างเช่นผมเอง เพราะว่าโอเค ตอนแรกผมอาจจะ setting ในแบบที่เราไม่ได้แบบมุ่งหวังว่าต้องเป็นหนังสนุกมากมายผมก็รู้สึกไม่ใช่อย่างนั้นหรอก แต่ผมแค่คิดว่าเฮ้ยมองในแง่องค์ประกอบมันต้องมีการเล่าเรื่องที่มันโอ้โหมันมี perfectionist การประกอบอารมณ์บางอย่างที่มันน่าจะทำให้แบบหนังมันเล่าเรื่องได้ลึกขึ้น แล้วก็มันแตะ detail ที่ผมรู้สึกว่าโอ้โหมันดีมันดีต่อใจอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโอเค พอเราเจอเสียงวิจารณ์มาแบบนั้น ติตำหนิหนัง อ่ะโอเค พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บอ่ะเราก็เลยต้องถอยร่นตัวเราเองมาหนึ่ง set up ตัวเองใหม่ว่าโอเค ถ้างั้นสิ่งที่เราจะไปดูคือ เราจะไปดูด้วยความรู้สึกของการคิดว่ามันคือหนัง Chloe Zhao จริงๆ ไม่ได้มองว่านี่คือหนัง MCU อีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะคุณว่า Chloe Zhao คืออะไร หนัง Chloe Zhao คืออะไร
มันคืออารมณ์ของคนที่แบบว่าเหมือนเป็นคนนอกในสังคมสังคมหนึ่ง
Chloe Zhao เนี่ย
อืม
สำหรับผมมันไม่ใช่เรื่องของ outsider สำหรับผมมันเป็นคนที่มีอะไรในใจ
อืม
แล้วมันต้องก้าวข้ามผ่านจุดนั้นไปให้ได้
moving on อย่างงี้ใช่ป่ะ
ด้วยกระบวนการ
อือฮึ
something ที่ผมพยายามพูดกับคุณว่าหนัง Chloe Zhao ทุกเรื่องคือเรื่องราวของคนที่พยายามที่จะ break through ปัญหาในชีวิตผ่านวิธีคิดในอดีต หรือความเจ็บช้ำในอดีต คุณรู้ไหมว่าตัวละครของแม็กดอมานน่ะเขาออกเดินทางเพื่ออะไร
มันมาจากที่ว่าเขาอยาก
ไม่ได้สอบนะ อันนี้เราคุยกัน
เขาอยากจะออกจาก area ที่เหมือนกับอาจเป็นความไม่สบายใจของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่สบายใจเพราะอะไร
เออแต่เขาก็เหมือนกับว่าในระหว่างนั้นนะเขาก็ยังพกพาความรู้สึกว่าเขายังรู้สึกยังคิดถึงสามีของเขาอยู่อะไร
เห็นป่ะ
เออ
เขากำลังเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีสามี แต่เขาไม่สามารถอยู่ในพื้นที่ที่สามีอยู่ได้
เออ
เพราะเขาทนไม่ไหวกับสถานการณ์และภาพจำที่อยู่ตรงนั้น
เออ
แล้วในระหว่างที่เขาออกไปข้างนอกเนี่ย เขาไม่คิดว่าเขาจะมีอนาคตอะไรอีกแล้วเพราะเขาอยู่ตรงนี้มานานเกิน
อืม
dynamic ของ Nomadland อ่ะกับ
อืม
Eternals แม่งเกือบจะเหมือนกันเดะเลย
อืม
คือเรื่องราวของคนที่หาคำตอบให้กับปัญหาในอดีตของตัวเอง
อืม
แล้วต้องการที่จะก้าวข้ามผ่านจุดที่ตัวเองคิดแล้วมันติดอยู่อ่ะ
อ่ะถ้างั้นผมเติม The Rider ได้แหละตอนเนี้ยถ้าเกิดเอาที่มุมที่คุณพูดนะ
เออ
The Rider เนี่ยเป็นเรื่องของที่เป็นอาคาวอยหนุ่มที่บาดเจ็บจากการแข่งขันนี่แหละแล้วก็เหมือนกับว่าพูดง่ายมีปัญหาที่อาจจะไม่สามารถกลับไปลงแข่งได้อีกครั้งหนึ่ง
เออ อ่า
แต่ตัวเองก็พยายามเชื่อพยายามฝืนพยายามคิดว่าเฮ้ยมันไม่เป็นไรหรอกกูยังรอดตายมาได้ถ้าเกิดมันจะมีครั้งสองครั้งสามก็กูก็ต้องลองก่อนหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่หมอก็ห้ามเฮ้ยอย่าทำอย่าทำมันไม่ดีไม่ดีต่อสุขภาพคุณนะอะไรอย่างเงี้ยอะแต่คนเหมือนกับว่าก็ยังยึดติดอะพูดง่ายอะ
อืม อืม อืมอืม
มันพยายามจะ
อืม
moving on ในการไปหาอย่างอื่นทำนะหางานทำหางานประจำทำแต่ก็
ใช่พยายามที่จะ ฮีลตัวเองพยายามที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นแต่ทั้งที่จริงๆแล้วจิตใจมันล้มเหลวอะสิ่งที่ตัวเองเคยถือเคยยึดไว้เนี่ยมันกลับกลายเป็นมันทำอะไรไม่ได้แล้วมันกลับไปอยู่ในจุดเดิมไม่ได้ใช่ไหม
อืม ใช่ อืม อืมอืมอืมใช่ใช่
อันนี้ถ้ากลับมา Eternal Eternals เนี่ยมันมีภารกิจที่มันต้องอยู่บนโลกแล้วคราวนี้คนที่รู้เรื่องนี้คือ Ajak นอกจาก
อืม
Ajak เนี่ยมันดันมาเฉลยที่หลังว่าคนที่รู้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ Ajak ละเป็น
อืม
ดังนั้นเนี่ยความเจ็บปวดของ มันเริ่มมาตั้งแต่เกือบ 500-600 ปีก่อนที่จะถึงจุดปัจจุบันละมันเจ็บปวดตรงที่เฮ้ยฉันได้รู้ว่าฉันแม่งไม่ได้มี
อืม
something แบบที่ฉันเคยคิดว่ะมันเหมือนกับตัวตนที่ฉันเคยมีมันไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดละโอเคไม่เป็นไร
อืม
ฉันยังมีอีกตัวตนหนึ่งที่เป็นความเป็นจริงความเป็นจริงคือฉันมีตัวตนนี้และฉันมีภารกิจนี้ฉันต้องทำให้มันจบเพราะถ้าฉันไม่มีภารกิจนี้ฉันก็ไม่มีความหมาย story มัน deep
อืม
แล้วมันเล่นกับการตั้งคำถามตัวละครตั้งคำถามกับตัวเองตัวละครตั้งคำถามกับหน้าที่ตัวเองตัวละครตั้งคำถามกับคนรอบข้าง
อืม อืม อ่า
พอมันเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บมันกลายว่าการเล่า story ของ Chloe Zhao เนี่ยคือการพยายามยึดโยงกับโครงสร้างการตั้งคำถามของตัวละคร
อืม อืม
มากกว่า action ของตัวละครงงป่ะ
อ่า ถ้าเกิดใครดูแล้วอาจจะพอนึกภาพออกแต่เกิดใครยังไม่ดูอาจจะยังงงๆกับคำที่พี่อ้ำอธิบายแต่อย่างที่บอกครับมันเป็นเหมือนกับว่าถ้าเกิดอธิบายให้มันแบบง่ายกว่านี้อีกนิดนึงนะก็คือหลักๆก็คือมันทำให้แต่ละตัวละครอ่ะผ่านการเจออะไรบางอย่างและเกิดการตั้งคำถามก่อนว่าที่กูเคยเจอมาแบบนี้กูเคยรู้สึกอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดผ่านเวลาไปอีกสักช่วงหนึ่ง
งงป่ะ แล้วกูไปเรียนรู้อะไรมาแล้วกูก็กลับมาสะท้อนตัวเองว่าเอ๊ยยังไงนะอะไรอย่างงี้
เวลาหนึ่ง เออ เออ กูยังคิดเหมือนเดิมเปล่าวะ เออหรือกูเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
สุดทายก็มันก็เรียนรู้กันเองนะ
เออ้ ข้อเสียอันนี้ผมจะพูดก่อนว่าผมเข้าใจว่าทำไมนักวิจารณ์ถึงเสียงแตกหนึ่งนะถึงแม้ว่าจะเข้าใจว่าคือหนัง MCU แต่ด้วยความที่เครดิตของ Chloe Zhao เนี่ยเขาเคยทำงานที่ค่อนข้าง deeply แล้วก็ค่อนข้างสำรวจจิตใจมนุษย์ในแบบลึกซึ้งซึ่งสมมติตรงๆ Eternal ยังไม่ถึงขั้นนั้นถ้าเกิดเทียบกับผลงานกันก่อนแต่ถามว่า Chloe Zhao ที่เขาทำเนี่ยเขาพยายามที่สุดไหมพยายามที่สุดและด้วยความที่หนึ่งเลยคือตัวละครเนี่ยมีเป็น10ตัวคุณจะทำยังไงให้ทั้ง10ตัวละครเนี่ยมันมีจุดเด่นจนสามารถไก่เกลี่ยเขาเรียกว่าไม่ใช่ไก่เกลี่ยเกลี่ยบทบาทแต่ละตัวละครได้อย่าง
ไก่ ไม่ ได้ตรงกับคำว่าเกลี่ยบทบาทเลยไก่เกลี่ย
ไก่เกลี่ยกับเกลี่ยแม่งพอดีมีคำว่าเกลี่ยเหมือนกันไง
โอเค
ลืม คือจะยังไงให้มันเกลี่ยบทบาทตัวละครให้ทุกๆคนมันมี
พื้นที่พอๆกัน
พื้นที่พอๆกันซึ่ง
มันทำมันไม่ได้หรอก
มันเป็นไปไม่ได้ด้วยความที่คุณมี10ตัวละครที่คุณต้องจัดการอ่ะและด้วยความที่คุณไม่เคยเล่าเรื่องราวนี้จากที่ไหนมาก่อนฉะนั้นแล้วการที่คุณจะทำให้10ตัวละครเนี่ยมีบทบาทที่เท่าเทียมกันทั้งหมดเป็นไปไม่ได้
เออ
ซึ่งถามว่าอย่างน้อยๆไอ้การที่เขาดึงตัวละครโดดเด่นมาดึงเซอร์ซี่ขึ้นมาดึงอีคาริสขึ้นมาดึงเอแจกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะมีโอเคส่วนผมอาจจะมีฟาโตะด้วยอีกมุมนึงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะผมเข้าใจเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่ามันเป็น
อืม
main idea ที่เขายึดโยงกับกลุ่มตัวละครพวกนี้ก็คือเป็นกลุ่มเหมือนว่าเป็นคนนักคิดน่ะอย่างที่เมื่อกี้อ้ำบอกถ้าเกิดหนังมันพยายามตั้งคำถามฉะนั้นแล้วประเด็นส่วนใหญ่มันจะต้องโยนไปที่คนที่เป็นเหมือนกับนักคิดของกลุ่มเขาจะรู้สึกยังไงกับการสถานการณ์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะประมาณนี้ผมเลยเข้าใจว่ามันเป็นข้อด้อยและขณะเดียวกันมันก็พอมองเห็นข้อดีในมุมที่ว่าเขาเลือกตัวละครดึงขึ้นมาพูด detail ได้เหมาะสมถูกต้องนั่นแหละมันก็เลยมีความเหลื่อมๆตรงที่ว่าถ้าเกิดใครชอบอะไรแบบที่ Chloe Zhao เคยทำแบบ Nomadland เนี่ยอาจจะรู้สึก fail อย่างเช่นกลุ่มนักวิจารณ์ที่เสียงออกมาค่อนข้างแตกเนาะแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้มองว่านี่คือหนัง MCU คือ MCU คุณก็จะมองเห็นข้อดี ในหนังเรื่องนี้เช่นเดียวกัน
ประมาณนี้นะฮะผมนะฮะสำหรับผมผมจะให้
อ่าฮะ
Eternal 7.5 ละกันผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ perfect แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่ถึงขั้นว่าจะมาปามะเขือเทศเน่ากันนะฮะ
อือฮึ อือฮึ
ผมรู้สึกว่าสิ่งที่สวยงามที่สุดในหนังเรื่องนี้คือการตอบคำถามที่ใหญ่มากๆว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะ define หน้าที่ของเราด้วยอะไรนะครับคุณรู้ป่าวว่าบทที่ผมรู้สึกชอบที่สุดนะคือการุณเว้ยผมชอบตอนที่การุณบอกว่าผมขอขอบคุณทุกคนมากเลยในนามของมนุษย์คนหนึ่ง
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเออว่ารู้เลยว่าทำไมต้องเอาคนอินเดียมาเล่นนะอาจจะเป็นเพราะว่าแบบเขาเป็นคน
โดยวัฒนธรรม cultural เขา
โดยวัฒนธรรมเนี่ยคนอินเดียมีเทพเจ้าเยอะมากแล้วผมรู้สึกว่าการที่คำพูดของการุณมัน พูดไงดีวะ
มัน
ไม่รู้อ่ะผมอาจจะ emotional ณเวลานั้นผมรู้สึกว่ามันอบอุ่นอ่ะมันคือฉันยอมรับชะตากรรมของตัวเองฉันขอบคุณมากที่คุณทำทุกอย่างเพื่อฉัน
อืมอืม อ่า เออ เออ
ในนามของผม
ที่ผ่านมา
ใช่คือเรารู้สึกว่าโอ้โหความเชื่อเนาะความเชื่อความศรัทธามันทรงพลังมากแล้วพอเขาเป็นคนพูดเราก็ยิ่งรู้สึกว่ามันน่ารักอ่ะหนังมันโอเคนะ
เออ เออ อืม อืม
ผมเพิ่มให้หน่อยนะผมให้ไป8แล้วกัน
อ่าฮะ
พอกลับนั่งคิดคำของการุณเนี่ยจะร้องไห้แต่ชอบ
อืม
ประโยคนั้นมาก
ส่วนตัวผมให้ 8.5 เต็ม 10
โอเค
โดยคะแนนเนี่ยเหมือนจะเป็นคะแนนที่มากกว่าตอนที่ผมให้ Nomadland นะ แต่ต้องพูดอย่างนี้ Nomadland ผมชอบไหมผมก็ชอบ แต่ผมก็อาจจะแค่มีมุมบางมุมที่ผมรู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องผมอาจจะยังไม่สามารถเข้าถึงคอนเทนต์ที่ตัวละครเป็น อาจจะยังไม่ถึงจุดนั้นผมเลยรู้สึกว่าโอเคมันอาจจะมีบางจุดที่ผมอาจจะไม่ได้ get ขนาดนั้น แต่พอเป็น Eternals เนี่ยมันเหมือนกับงานที่คล้ายๆกับ Copy กลิ่นบรรยากาศความรู้สึกหรืออะไรที่มันเป็น Chloe Zhao มากๆเลยอะไรเงี้ยแต่ที่ผมรู้สึกว่าผมลึกซึ้งกับเรื่องราวนี้มันเป็นโครงสร้างที่ลึกซึ้งอ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ใน MCU อ่ะแต่ถามว่างานของ Chloe Zhao เนี่ยมัน perfection ไหมไม่ใช่ แต่ผมรู้สึกแค่ว่าความพยายามของเขาอ่ะมันสำลิดผลกับสำหรับตัวผมอย่างน้อยหนังมันพาผมไปได้จนถึงจุดที่นี่คืองานที่พูดง่ายเหมือนกับ outstanding อ่ะ outstanding ของ MCU เอางี้ดีกว่าใช้คำนี้แล้วกันอยากให้เอางี้สำหรับใครนะครับตรงนี้ก่อนที่เราจะ spoil กันนะถ้าเกิดยังไม่ได้ดูนะผมอยากให้เตรียมการบ้านก่อนที่ถ้าเกิดมีเวลานะ
ไปดู Nomadland อย่างเดียวจบละ
Nomadland ก่อน
พอแล้ว
ไปทำการบ้านตรงนี้นิดนึงขอนิดนึง
แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูแล้วคุณจะได้เห็นว่าคุณไม่ต้องคาดหวังอะไรที่มันอลังการหรอกคุณคาดหวังอะไรที่มัน emotional มากกว่า
ใช่ใช่โอเคถึงแม้ว่า
ลึกๆ
Nomadland มันถ้าเกิดพูดตรงๆบางคนอาจรู้สึกว่ามันไม่ใช่สไตล์หนังที่ตัวเองจะชอบอะแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะดู Eternal แล้วเข้าใจแก่นแท้ของมันจริงๆอะคุณอาจต้องศึกษาจากวิธีการเล่าเรื่องที่ Nomadland เป็นก่อน่ขอตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเรื่องหนึ่งนะฮะสำหรับคนยังไม่ได้ดู
Nomadland นิดนึงใช ครับ